นี่รู้ปะ การไม่มีผัวแม่งโคตรโชคดี หลายคนเนี่ยก็อาจจะคิดเนาะครูเองก็เคยคิดตอนที่ ครูเป็นโสดใหม่ๆครูเองก็คิดว่า ทำไมเราถึงไม่ดีพอหรือไงวะทำไมกูไม่สวยกูไม่รวยหรือกูไม่ perfect หรือเปล่าวะทำไมกูถึงยังไม่มีผัวทำไมกูถึงยังไม่มีแฟน แต่คราวเนี้ยนะถ้าหนูลองมาพิจารณาดีๆหนูจะรู้เลยว่าการเป็นโสดแม่งโคตรโชคดีโชคดีเรื่องแรกก็คือเวลาเป็นโสดเนี่ย มันไม่เหงาลึก ไม่เหงาลึกคืออะไรคะแม่ไม่เหงาลึกคือว่า สังเกตไหมว่าเวลาเป็นแฟนอะ มันจะเหงาแบบเจ็บ เหงาแบบเหงาแบบจี๊ดเหงาแบบเปล่าเปลี่ยวเหงาแบบทรมานแต่เวลาเหงาแบบเวลาเป็นโสดคือเหงาแบบนิดๆเหงาแบบอ่ะดูหนังก็หายเหงาแบบอ่ะไปเที่ยวก็หายแต่หากเหงาเวลาเป็นโสดมันจะเหงาแบบเจ็บปวดมันจะเหงาแบบน้อยใจมันจะเหงาแบบ ไร้ค่าเขาไม่รักซึ่งความเหงาแบบเนี้ยนะคะคนโสดหรือคนไม่มีคู่เนี่ยไม่มีวันเผชิญ ต่อมานะคะความโชคดีข้อที่สองคืออิสระอิสระเท่ากับอิสระลูกไม่จำเป็นจะต้องรายงานใคร ไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าน้องอยู่ไหนทำอะไรอยู่บางครั้งมันวุ่นวายต้องขออนุญาตคือนึกว่าพ่อแม่คือพ่อแม่บางทียังไม่ขออนุญาตเลยแล้วคุณพี่เป็นใครทำไมน้องต้องขออนุญาตคือคุณพี่ไม่ใช่เจ้าชีวิตน้องฉะนั้นนี่คือความโชคดีค่ะอิสระจะไปไหนก็ได้จะทำอะไรก็ได้จะเปลี่ยนแปลงยังไงก็ได้ย้ายบ้านไปไหนยังได้เลยเพราะว่าเราโสดไม่มีภาระไม่มีพันธะ ความโชคดีข้อที่สี่คือไม่ทุกข์จากความคาดหวังหรือทุกข์จากความกลัวค่ะเวลาที่เรามีแฟนเราก็มักจะคาดหวังลูกแม้กระทั่งปากเราบอกว่าอุ้ยไม่คาดหวังหรอกความรักคือการให้มึงคาดหวังมึงคาดหวังใจเขารักกลับมาอย่างน้อยที่สุดคือ รักรักแบบเท่าๆกันหรือหรือรักมากกว่ายิ่งดีคาดหวังอยู่แล้วแล้วทุกข์จากความคาดหวังไม่พอนะยังทุกข์จากความกลัวอีกกลัวเขาไม่รักกลัวเขาทิ้งกลัวเขานอกใจซึ่งถ้าหนูโสดความกลัวเหล่านี้มันจะมาลายหายไปหมดเลยค่ะแล้วความโชคดีข้อสุดท้ายคือการที่หนูไม่ต้องกังวลเรื่องลูกเวลาผู้หญิงเราเป็นแม่คนมักจะมีความกังวลลูกเท่ากับห่วงห่วงตั้งแต่เกิดมาและห่วงตั้งแต่ร้องและร้องเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าลูกเราลูกเราเป็นอะไรหรือเปล่าลูกเราครบสามสิบสองหรือเปล่าลูกเราจะต้องเรียนที่ไหนลูกเราจะเป็นคนดีไหมลูกเราจะมีผัวดีหรือเปล่ามีเมียดีหรือเปล่าทุกข์ตั้งแต่มีลูกแล้วห่วงตั้งแต่เกิดมาแล้วฉะนั้นหากเป็นคนโสดจะไม่ทุกข์นะกับเรื่องเหล่านี้